ดูนะครับ ผมจะเอาน้ำสองขวดนี้ให้ลูกค้าชาวฝรั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะเดินลงมาสักครู่นะครับ นู่นคณะจะอยู่ตรงนู้นคณะจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมนั่งรอ นู้นเสื้อสีชมพูอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ผมซื้อน้ำสองขวดไว้ให้ ตอนนี้อยู่อุทยาน ไอเขาเรียกว่าอะไร อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะครับนี่ครับ เพื่อนชาวต่างชาติของเรา เสื้อสีชมพู อ่ากำลังเดินลงมาแล้วอ่าสองคนเนี่ย เสื้อสีชมพูสองคนกำลังเดินลงมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ปราสาทเมืองต่ำกันต่อนะครับโอ้สวยสวยสวยมายังมายังใกล้แล้วครับใกล้แล้วอ่ามาแล้ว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 ติ้งนงติ้งนงน้ำสองขวดคาเฟ่น่านะครับ น้ำสองขวดเย็นๆเลยนะครับ บริการเพื่อนต่างชาติเรา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้วครับมาแล้วอ้าวว่าไงครับ
อยากไปซื้อของเล่น
อะไรนะฮะ
อยากไปซื้อของเล่นอยู่นี่
อ๋อเชิญครับ เชิญครับ
ตามไม่ทันเลย
ตามไม่ทัน
ครับ
Hello for you <laughs> for you for you
Thank you.
for you
Thank you.
โอเคทอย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 
It was great.
toilet
Yes.
ดีตรงนี้เนียเนียกว่า ใกล้กว่า <laughs> hot
Ugh.
โอเค relax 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 โอเค
I got, I, I made it. <laughs>
<laughs> โอเค นี่ toilet เนียเลย อยู่ toilet นะ
No, no, no.
โอเค
Wait.
You ticket.
ตัวเดียวนี้ใช้ได้ทั้งสองที่เลยเหรอพี่
ค่ะ
อ๋อ
เป็นตั๋วรวม
ของของต่างชาตินี้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
อ๋อใช้ได้ทั้งเมืองต่ำแล้วก็พนมรุ้งเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
<laughs>
ชาวต่างชาตินะครับ คับคั่งคับคั่ง